70 กว่าปีนะครับ จะมีของจริงได้อย่างไรใช่ไหมครับเพื่อนๆ มีนะครับ นี่ก็คือนะครับแบงค์นะครับ1บาทโทมัสโบราณอายุกว่านะครับ 70 กว่าปีแล้วนะครับ แบงค์นี้นะครับติดขายอยู่ที่ 200 บาทนะครับ เพื่อนๆที่สั่งเข้ามาเป็นตอนนี้นะครับ ก็คือคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ว่าอยากได้แบงค์รุ่นไหนเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบนี้เลยนะครับ สั่งกันมาแบบนี้แบบนี้เลยนะครับ มาไล่ราคากันเลยนะครับ แบงค์10ทรงม้าธรรมดานะครับ ธรรมดาก็คือ 40 บาทครับ แล้วก็แบบนี้นะครับทรงม้าแบบนี้นะครับลายน้ำแบบนี้เส้นไมโครฟิล์มแบบนี้นะครับใบละ 50 บาทนะครับ แล้วก็ที่มีวาระ 120 ปีกระทรวงการคลังนะครับเพื่อนๆ120 ปีกระทรวงการคลังใบละ 50 บาทครับ แล้วก็แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยเพื่อนๆว่ามีที่ไหนนะครับของแท้แบบนี้มีนะครับ คนเก็บมา 70 กว่าปีก็มีจริงๆนะครับ ใบละ 200 บาทนะครับ วิธีการสั่งซื้อง่ายๆนะครับเพื่อนๆวิธีการสั่งซื้อง่ายๆก็คือคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยว่าอยากได้แบงค์นี้นะครับใบละ 250 แบงค์นี้ใบละ 200 นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ พร้อมที่อยู่เบอร์โทรครับ